ชาวเน็ตเป็นห่วงติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์แคปชั่นหมดห่วงดูแลลูกดีๆ ต้องพลัดพรากจากลูกสาวมรสุมหนี้สินจากผลที่ตัวเองก่อลุกลามใหญ่โตจนครอบครัวแตกหัก หลังติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับอดีตภรรยาหนุ่มศรรามออกรายการล่าสุดนะครับร่ำไห้ใจจะขาดยกมือไหว้หนุ่มศรราม หวังพูดผ่านสื่อรายการขอเจอลูกสักครั้ง หัวอกแม่ตั้งใจอยากปรับปรุงตัวแก้ไข ตอนนี้กำลังพยายามแก้ไข เพื่อขอโอกาสกลับไปเป็นแม่ของลูกอีกครั้ง ล่าสุดติ๊กเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ตัวเองมีการเปลี่ยนคำอธิบายโปรไฟล์ส่วนตัวเป็นรูปหัวใจสีดำ ข้อความว่าหมดห่วงดูแลลูกดีๆ ทั้งยังลบรูปโปรไฟล์ของตัวเอง ไอ จี ไม่มีรูปโปรไฟล์แล้ว ขณะที่ชาวเน็ตมาให้ทั้งกำลังใจและดราม่าเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ในเรื่องที่พูดไม่จริงกับอดีตสามีหนุ่มศรราม ในโพสต์ล่าสุดที่ติ๊กโพสต์ภาพลูกสาวโดยไม่แท็ก ไอ จี ถึงหนุ่มศรรามพร้อมแคปชั่นว่า วีจิจ๋าลูกตื่นหรือยังนะ แม่อยู่ตรงนี้ มันมีหลายๆอย่างต้องปรับตัว แม่ต้องประหยัด เพราะแม่มีแต่ตัว อาจจะไม่สบายเหมือนบ้านเรา แต่แม่ก็ไม่แย่อย่างที่คิด ตอนนี้มีพี่ๆใจดีเมตตาให้งานแม่มาบ้าง แม่ดีใจมากเลยที่แม่ค่อยๆทยอยใช้หนี้พี่ๆเขาไปบางส่วน สักวันเราต้องได้เจอกัน สักวันแม่ต้องได้หอมกอดลูก แม่หวังว่าสักวันเราจะได้นอนกอดกันนะลูก อดีตช่างมัน ปล่อยผ่านทำปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยรักจากแม่ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปก่อนจบคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน